ต้องบอกว่าเป็นวินาทีที่น่าอบอุ่น เมื่อแจ็คแฟนฉัน พานางเอกสาวช่องดังเปิดตัวกับมดดำคชาภา เป็นครั้งแรกกลายเป็นประเด็นฮือฮาในโลกโซเชียล เมื่อแจ็คแฟนฉันนั้นได้ประกาศเปิดตัวแฟนใหม่ เป็นถึงนางเอกช่องดัง โดยแจ็คแฟนฉันได้โพสต์ภาพคู่ใบหม่อนกิติยาจิตภักดี นางเอกสาวป้ายแดงจากทางช่อง 8 พร้อมระบุข้อความว่า รักเธอนะใบหม่อนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมขอบคุณที่ทำให้เราหยุดเที่ยว @baimon.kj ขณะที่พี่คนสนิทอย่างมดดำคชาภา ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ช็อต feel ว่ามีคนดีๆแล้วก็อย่าเหี้ย ปรับปรุงสันดานให้มันดีแต่ถ้ามึงเปิดตัวเพื่อมาขายของกูรู้ทันพวกมึงถ้ามึงจะปวดเข่าผิวแห้ง ตัวเหม็นกระดูกมีปัญหาดูแนะนำให้มึงไปหาหมอดีกว่ามาออกรายการนะ ต้องบอกว่าเป็นวินาทีที่น่าอบอุ่น เมื่อแจ็คแฟนฉัน พานางเอกสาวช่องดังเปิดตัวกับมดดำคชาภา เป็นครั้งแรก โดยแจ็คแฟนฉัน นั้นก็ได้เผยภาพพร้อมระบุข้อความว่ามดดำกชาป้า ขอบคุณนะครับ คุณแม่ที่เอ็นดูเราสองคนผมจะเลิกนิสัยไม่ดีแล้ว